TOYOTA Camry สองจุดศูนย์ G ปี สองพันสิบห้า คอนโซลนะ สวยๆ แบบนี้ เรียบๆ แบบนี้นะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนนะคะบลูทูธได้นะคะ ซี ดี ดี วี ดี ได้หมด แน่นอน Camry นะคะเบาะไฟฟ้าคู่หน้าอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเป็นซีดานสุดหรูหลังคาสวยๆ ไม่มีรอยขาดขีดข่วน ไม่มีรอยดำนะคะนะคะ ยางทั้ง สี่ เส้นนี่ปี สองพันยี่สิบสี่ ใช้งานกันได้ยาวๆนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราเอา TOYOTA Camry รถอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีที่สุดเลยนะคะ ของ สิบเอ็ด สิบสอง Auto นะ เป็นซีดานสุดหรูนะคะ ระดับผู้บริหารใช้งานกันทีเดียวนะตัวนี้เลยนะคะ TOYOTA Camry สองจุดศูนย์ G ปี สองพันสิบห้า ตัวนี้ได้เครื่องตัวใหม่แล้วนะคะ เป็นเครื่อง ดี โฟร์ เอส เดี๋ยวเราไปดูสภาพภายในภายนอกกันนะด้านหน้านะ ตัวนี้เป็นตัวโฉมใหม่แล้วนะคะ เป็นตัว Minor Change นะ เป็นโฉมของปี สองพันสิบห้า นะคะ มีกระจังหน้าโครเมียมแบบนี้มาแล้วนะคะ ไฟด้านหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ มีไฟตัดหมอกด้านล่างค่ะ เซ็นเซอร์มีมาให้แล้วรอบคันนะคะ ส่วนด้านข้างนะล้อแม็กเดิมโรงงานเลยนะ ตัวนี้ยางปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ล้อแม็กนะคะจะเป็นล้อแม็กขอบ สิบหก นะคะ ตัวนี้ ตัวนี้ได้สีดำทั้งคันนะคะ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถนะคะ เป็นสีดำแบบนี้เลย มีไฟเลี้ยวมาให้นะคะ ฟิล์มกรองแสงนี่เรียกได้ว่ามืดๆทึบๆแบบนี้นะคะ ติดให้เรียบร้อยแล้วรอบคัน เรียกได้ว่าพร้อมใช้งานกันไปเลย ด้านหลังนะคะ ไฟด้านหลังเป็น แอล อี ดี นะคะ มีคิ้วโครเมียมแบบนี้นะคะ เพิ่มความหรูหราให้ตัวรถนะคะ ดูดีมากๆเลยนะ แล้วก็ส่วนเซ็นเซอร์ด้านหลังนะคะ มีมาให้พร้อมถึง สี่ จุดค่ะ ตัวนี้จะเป็นเครื่อง ดี โฟร์ เอส นะคะ เป็นเครื่องตัวใหม่แล้วห้องเก็บสัมภาระเปิดขึ้นมานะคะ มาดูกัน โอ้โห กว้างขวาง กว้างขวางจริงๆนะคะสำหรับเดินทางต่างจังหวัดพกกระเป๋ากระเป๋าเดินทางได้สบายๆเลยนะคะ ใบสองใบสามใบเนี่ยจุจุ สัมภาระได้เยอะเลย ส่วนด้านล่างนะคะ สะดวกสบายมียางอะไหล่มาให้แบบนี้ อ่า แล้วก็แม่แรงอุปกรณ์เครื่องมือมีมาให้ครบเลย ค่ะ แล้วก็ตัวนี้ต้องบอกเลยว่ารถสวยสภาพดีนะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำนะคะ อ่ะ ส่วนภายในเดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะคะ มาดูที่แผงประตูกันก่อนเลยนะคะ เปิดเข้ามาดูภายใน ตัวนี้นะคะจะเป็นสีทูโทนแบบนี้นะคะ ภายในจะเป็นสีครีมนะ แผงประตูจะมีสีดำแซมมาแบบนี้ กระจกมองข้าง กระจกมองข้างจะเป็นไฟฟ้า ส่วนกระจกด้านข้างตรงนี้นะคะ ทั้งสี่บานจะเป็นออโต้ทั้งหมดค่ะ ตัวนี้นะคะมี parking sensor blind spot ระบบกันการลื่นไถลมาให้พร้อมค่ะ ปุ่มสตาร์ทค่ะ พวงมาลัยหนัง multifunction ค่ะ เลือกโหมดการใช้งานได้เลยนะคะ แล้วก็รถปี สองพันสิบห้า เลขไมล์ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กิโล ถือว่าใช้งานปกตินะคะ มาดูทางด้านคอนโซลบ้างนะคะ คอนโซลนะ สวยๆแบบนี้ เรียบๆแบบนี้นะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ รอยแตก รอยหัก รอยอะไรไม่มีนะคะ สวยๆแบบนี้เลย อ่ะตัวนี้ราคาเราเอามาจัดโปรโมชั่นกันด้วยนะคะราคานี้เดี๋ยวเราไม่ขายนะคะมีส่วนลดเพิ่มเติมท้ายคลิปด้วยนะคะตัวนี้มีตกแต่งด้วยลายไม้นะคะแล้วก็ อ่ะ เอกสารคู่มือการใช้งานนี่อยู่ครบเลยนะคะคันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดง นะมือเดียวป้ายแดงแอร์นะคะก็จะเป็นแอร์ดิจิตอลแบบแยก แยกอิสระนะคะตัวนี้ บลูทูธได้นะคะ ซี ดี ดี วี ดี ได้หมดนะส่วนเบาะนะคะมาดูทางด้านเบาะกันบ้างแน่นอน Camry นะคะเบาะไฟฟ้าคู่หน้าอยู่แล้วนะคะเพราะว่าเป็นซีดานสุดหรูนะเดินหน้าถอยหลังเนี่ยแบบนี้เอ็นเอ็นขึ้นเอ็นลงนะเป็นไฟฟ้าทั้งหมดนะคะเบาะทั้งสองตัว สภาพเบาะดูดีนะไม่ยวบไม่ย้อยไม่แตกลายงานนะคะหัวมงหัวหมอนนะไม่มีรอยขาดรอยขีดข่วนนะคะสภาพเบาะดูดีมากเลยนะแล้วก็ตัวนี้นะคะที่เก็บของ กว้างขวางนะคะเก็บสัมภาระได้เยอะเลยมี wireless charge มีที่วางแก้วมาให้แบบนี้นะคะด้านในตรงนี้นะคะจะมีที่เสียบสาย อาร์ค ยู เอส บี นะคะพร้อม power outlet หนึ่งตัวหนึ่งจุด อ่ะแล้วก็ ตัวนี้นะคะ ม่านหลังไฟฟ้า ขึ้นลงใช้งานปกติเลย อ่าแบบนี้เลยใช้งานได้ทุกจุดนะน่าใช้งานสุดๆเลยนะคะรถสวยสภาพดีมือเดียวป้ายแดงเจ้าของดูแลมาเป็นอย่างดีส่วนด้านหลังนะคะด้านหลัง ด้านหลังแน่นอนมีแอร์หลังมาให้พร้อมค่ะเบาะกลาง มีที่วางแก้วมาให้สามารถวางแก้ววางแขนได้นะคะแล้วก็หยิบของที่อยู่ด้านหลังนี้ได้เลย อ่าแล้วก็ส่วนเบาะนะคะมี ไอโซฟิก แล้วนะคะ อ่าเด็กๆนั่งได้สบายๆนะคะแล้วก็นี่ไฟเฟิร์นติดหมดนะคะหลังคามาดูหลังคากัน หลังคาสวยๆไม่มีรอยขาดขีดข่วนไม่มีรอยดำนะคะอ่ามีที่ช่องใส่เอกสารมาให้แบบนี้ ด้านล่างนะคะปูพรมให้เรียบร้อยนะคะมีกันลื่นกันเลอะ นะแบบนี้เลย อ่ะแอร์เย็นฉ่ำนะคะค่ะแล้วก็ส่วนทางด้านประตูนะคะตัวนี้จะมีม่านมาให้แล้วนะคะมีม่านมาให้ทั้งสองฝั่งเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันค่ะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูทางด้านห้องเครื่องกัน Toyota Camry นะคะเป็นรถที่เปิดฝาโปรงง่ายมากอ่ะสำหรับผู้หญิงใช้งานนะไม่ยากเลยแค่เปิดแค่นี้นะคะสะดวกสบายดูห้องเครื่องดูน้ำดูอะไรได้สบายๆนะคะตัวนี้จะเป็นเครื่องเบนซินนะคะตอนนี้สตาร์ทเครื่องเปิดแอร์อยู่รถสวยสภาพดีฝากระโปรงเดิมๆนะคะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำค่ะตัวนี้นะคะ เป็นตัวเครื่อง ดี โฟร์ เอส แล้วนะคะเป็นเครื่องตัวใหม่แล้วนะคะสำหรับ Toyota Camry นะคะปี สองพันสิบห้า อ่ะสำหรับคันนี้เลย Toyota Camry สองจุดศูนย์ จี ปี สองพันสิบห้า เลขไมล์ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กิโลนะคะยางทั้งสี่เส้นนี่ปี สองพันยี่สิบสี่ ใช้งานกันได้ยาวๆนะคะรถสวยสภาพดีทั้งคันแอร์เย็นฉ่ำนะตัวนี้นะคะราคานะคะเราจัดโปรโมชั่นในราคา สี่ สี่แสนห้าหมื่นแปดพัน บาท ใครที่สนใจนะรีบมาจับมาจองมาซื้อกันเป็นเจ้าของกันไปได้เลยนะคะ สามารถซื้อเงินสดได้แล้วก็จัดไฟแนนซ์ได้อ่ะใครที่สนใจนะคะคันนี้นะคะ ดอกเบี้ยพิเศษกันไปเลยนะคะ ดาวน์เริ่มต้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผ่อนได้นานสูงสุด แปดสิบสี่ งวด ลูกค้าท่านใดอยู่ต่างจังหวัดมีบริการจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่ หรือลูกค้าท่านใดซื้อเงินสดนะคะ คันนี้ไม่มี แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ต้องบอกแบบนี้เลยไม่มี แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ใครที่สนใจก็ติดต่อสอบถามคันนี้กันเข้ามาได้เลยตามตามเบอร์ที่ขึ้นไว้ให้ด้านล่างกับปาล์มโดยตรงได้เลยนะคะ วันนี้ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ